พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในคืนนี้ เรายกย่องพระวจนะของพระองค์ เรานับถือพระวจนะของพระองค์ และเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่ชีวิตของหลายคนจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ผ่านทางฤทธิเดชของพระวจนะของพระองค์ ขอเปิดหัวใจทุกดวงในคืนนี้ทำลายทุกอย่างที่จะเป็นอุปสรรค และขอโปรดเปลี่ยนเรา ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน หัวข้อที่ฉันจะสอนสัปดาห์นี้เป็นเรื่องที่ฉันมักจะสอนอยู่เสมอฉันมักจะเลือกหัวข้อแล้วก็เริ่มจาก ฉันสอนทั้งหมด4ครั้งฉะนั้นฉันจะพูดถึงทั้ง4มุมเพราะฉันคิดว่า บางครั้งคุณจะต้องอยู่กับเรื่องหนึ่งสักพักหนึ่งเพื่อที่จะได้เข้าใจมันจริงๆมีบ้างบางครั้งที่ฉันจะสอน4หัวข้อที่ต่างกันแต่น้อยมากสำหรับฉัน เพราะว่าฉันเป็นครูฉันชอบที่จะเข้าใจแบบหมดเปลือก เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเผชิญหน้า หลายคนไม่ชอบการเผชิญหน้า บางคนกลัวการเผชิญหน้า พวกเขากลัวการเผชิญหน้า และคนส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบการเผชิญหน้ามักจะหาข้อแก้ตัว ที่จะไม่เผชิญหน้าด้วยการพูดว่ามันยากเกินไปสำหรับฉันที่จะเผชิญหน้า เอาละ ใครก็ตามที่บอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำบางอย่างในชีวิตที่เป็นเรื่องยาก แค่เพราะว่าบางอย่างเป็นเรื่องยากก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปลีกตัวออกมาโดยอัตโนมัติ ส่วนตัวฉันเองไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่กับการเผชิญหน้า จริงๆแล้วฉันออกจะเก่งเกินไปด้วยซ้ำกับการเผชิญหน้า แต่ฉันต้องฝึกเรื่องการเผชิญหน้ากับความกลัว การจะต้องรับมือกับเหตุการณ์และสถานการณ์ในชีวิตด้วยวิธีที่พระเยซูคริสต์เผชิญหน้ากับมันและต่อสู้กับมัน ฉันต้องฝึกเผชิญหน้ากับมารซาตาน นานๆครั้งพระเจ้าก็จะให้บทเรียนใหม่ๆกับฉันเรื่องการเผชิญหน้ากับมาร และไม่ยอมให้มันมามีอิทธิพลและมาบงการชีวิตฉันด้วยคำหลอกลวง รู้ไหมว่ามีเรื่องสำคัญมากที่เราต้องเรียนรู้ในฐานะของคริสเตียน และฉันก็พบว่าฉันต้องเรียนรู้อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าบางครั้งบางเรื่องคุณก็รู้นานจนสนิมเขลอะทำให้คุณต้องหันกลับมารื้อฟื้นใหม่อีกครั้งให้เราอาเมนด้วยกันได้ไหม ฉะนั้นคืนนี้เราจะเรียนพระวจนะด้วยกันในหัวข้อได้เวลาหยุดวิ่งหนี ได้เวลาที่จะหยุดวิ่งหนีจากบางสิ่ง และเริ่มเผชิญหน้ากับมัน คนเรามักจะวิ่งหนีหลายอย่าง พวกเขาวิ่งหนีจากที่ พวกเขารู้สึก ไม่สบายใจเพื่อไปหาสิ่งใหม่ พวกเขาวิ่งหนีอดีต มนุษย์เราบางคนวิ่งหนีหน้าที่ความรับผิดชอบ เขาไม่อยากรับผิดชอบ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องพบเจอในสังคมทุกวันนี้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เพียงเพราะว่าเราไม่อยากจะรับผิดชอบ พวกเขาไม่อยากรับภาระ เราต้องจัดการกับความกลัวและเกรงกลัวพระเจ้า มนุษย์เราลืมไปแล้วว่าควรจะเกรงกลัวพระเจ้ายังไง พระเจ้าคือพระเจ้า พระองค์ไม่ใช่แค่เพื่อนของเรา พระองค์หมายความตามที่ทรงตรัส พระองค์พูดถึงสิ่งที่พระองค์หมายถึง แล้วในพระคัมภีร์ก็สอนคำหนึ่งตลอดทั้งเล่มว่าเราหว่านอะไรเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ถ้าเราหว่านในฝ่ายวิญญาณเราก็จะเก็บเกี่ยวในฝ่ายวิญญาณและชีวิตนิรันดร์ ถ้าคุณหว่านในฝ่ายเนื้อหนัง คุณก็จะเก็บเกี่ยวฝ่ายเนื้อหนังพินาศความเน่าเปื่อย และถูกทำลาย พระเจ้าทรงมีแบบแผนในการใช้ชีวิต เราเรียกมันว่าคำสั่งไม่ใช่คำแนะนำ คำสั่ง พระองค์ตรัสว่าข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตาย ท่านจงเลือกเอาข้างชีวิต เพื่อท่านและลูกหลานของท่านจะได้มีชีวิตอยู่ เราเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า พระองค์มีหน้าที่ของพระองค์ เรามีหน้าที่ของเรา ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ของเรา เราก็จะไม่ได้เก็บเกี่ยวผลในส่วนที่พระเจ้าทำ สิ่งที่ดีเกี่ยวกับการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าคือ ถึงแม้ว่าพระองค์จะมอบหน้าที่ให้เราทำ พระองค์จะประทานกำลังให้เราสามารถทำได้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเลย เราจำเป็นต้องรับผิดชอบ หลายคนไม่มีความรับผิดชอบ พวกเขาสร้างภูเขาของหนี้สิน และเมื่อไหร่ที่มันสูงมากเกินที่จะรับไหว พวกเขาก็จะล้มละลายแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่แค่กับคนเท่านั้น แต่เกี่ยวกับหน้าที่การงานด้วย ฉันไม่ได้กำลังตำหนิใครนะ แต่มีบางครั้งในชีวิตของฉัน ที่ต้องเจอปัญหายุ่งเหยิง ฉันแต่งงานกับผู้ชายคนแรกที่เข้ามา เพราะคิดว่าคงไม่มีใครต้องการฉัน เขาไปเป็นหนี้หลายที่ จากนั้นเขาก็ทิ้งฉันไป แล้วพวกเจ้าหนี้ก็มาตามเก็บหนี้ที่ฉัน ในขณะที่เขาก็ยังไปสร้างหนี้ที่อื่นเรื่อยๆ และฉันก็ต้องหมดตัวตอนที่ฉันอายุเพียง 19 ปี มีหลายครั้งที่ฉันไม่คิดว่าคุณมีทางเลือก แต่มีอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนานๆครั้งที่คนเรามักจะทำเวลาที่เราไม่มีทางเลือก จนกลายเป็นเรื่องธรรมดาในทุกวันนี้ และเราต้องเลิกใช้ชีวิตแบบนั้น เราต้องมีความรับผิดชอบและทำในสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำ คุณช่วยทำอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่มองฉันแบบงงๆแบบไม่รู้จะทำยังไงคุณอาจจะไม่ชอบเรื่องนี้ ฉันรู้ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับทุกๆคนที่นี่ ฉันไม่ได้หมายความว่ามันไม่สำคัญ แต่ตอนที่ฉันขึ้นมาพูดอยู่ตรงนี้คืนนี้ ฉันบอกว่าฉันหวังว่าพระเจ้าจะส่งคน กลุ่มที่เป็นคริสเตียนนาน 15-20 ปี แต่ยังเป็นผู้เชื่อวัยทารกและเป็นโรคหนักมาให้ฉัน เพราะว่าฉันจะเป็นคนปลดพันธนาการในคืนนี้ อาเมนไหม และทางเดียวที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราทานเนื้อของพระวจนะพระเจ้า ฉันไม่ใช่นักเทศน์ที่จะให้ของหวานเหมือนที่คุณรู้ พระเจ้าจะส่งคนอื่นมาทีหลัง มาทำแผลให้คุณ แต่ฉันจะฟาดคุณสักหน่อยในคืนนี้ อาเมนไหม คนเราวิ่งหนีจากความรับผิดชอบ คนเราวิ่งหนีงานหนัก พวกเขาวิ่งหนีสิ่งที่ยาก พวกเขาหนีเหตุการณ์ที่พวกเขาลำบาก พวกเขาวิ่งหนีความบาปของเขาเอง พวกเขาวิ่งหนีจากตัวเอง พวกเขาวิ่งหนีความจริง คนบางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตกับการวิ่งหนี พรุ่งนี้เช้าฉันจะสอนเรื่องวิธีการทั้ง6ประการ ที่ทำให้เรา วิ่งหนีจากสิ่งต่างๆ ทางเดียวที่เราจะวิ่งหนีจากสิ่งต่างๆ ไม่ใช่แค่การวิ่งหนี ทางร่างกายเท่านั้น มีหลายคนที่หนีไปในฝ่ายร่างกายและหนีไปจากสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เขาอยู่เพื่อเผชิญหน้า และก้าวผ่านมันไป แต่มีหลายๆหลายๆทางที่เราหลบหลีก หลีกเลี่ยง ฉันอยากเป็นคนที่เผชิญหน้ากับคนอื่นได้ โดยที่จะไม่วิ่งหนีอีกต่อไป เพราะว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เรากลัว พระองค์อยากให้เราเข้มแข็งและกล้าหาญ และพระองค์อยากให้เรารู้ว่าเราสามารถรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราได้ นั่น ฉันหมายถึงสุดยอดเลย พระวจนะตอน1ใน1ยอห์นบทที่4ข้อ4เป็นตอนที่จุดไฟในใจฉันได้เลย ท่านเป็นฝ่ายพระเจ้าและได้ชนะเขาเหล่านั้น เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก เราไม่จำเป็นต้องไปต่อสู้กับมาร แค่เราต้องย้ำให้มันรู้ว่ามันเป็นใครและเราเป็นใคร และเราต้องมีความกล้าเผชิญหน้าสักหน่อยแล้วพูดว่าไม่ฉันจะไม่ยอมแพ้เรื่องนี้แน่ ไม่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  แทนที่เราจะพูดว่าก็ฉันหวังว่ามารซาตานจะฉันบอกคุณได้เลยมารซาตานมันเกาะอยู่บนหลังฉัน ฉันถูกจู่โจม ฉันถูกจู่โจม เราต้องผ่านช่วงเวลาต่างๆในพระกายของพระคริสต์ขณะที่คนอื่นๆกำลังถูกจู่โจม ถูกทำร้าย และพระเจ้าตรัสกับฉันวันหนึ่งว่าถ้าเจ้ายังอยู่ภายใต้การถูกทำร้ายเจ้าจะต้องอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ซึ่งนั่นมันหมายถึงคุณจะต้องเพิ่มบางอย่างในชีวิตฮึบมีพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นฮึบมันเหมือนกับ ฉันเป็นลูกของพระเจ้า ฉันจะไม่ยอมใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยตลอดชีวิตนี้ ฉันเป็นหัวไม่ใช่หาง อยู่เหนือไม่ได้อยู่ใต้ ฉันจะไม่อยู่กับความกลัว ฉันจะไม่วิ่งหนีอะไร เพราะว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ควรทำในชีวิตผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า คุณสามารถทำทุกสิ่งที่คุณต้องทำได้ เดฟกับฉันเคยติดหนี้บัตรเครดิตครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ตัดสินใจว่านั่นไม่ใช่ชีวิตที่พระเจ้าอยากให้เรามี แล้วเราก็จัดการกับเรื่องนั้น ซึ่งเป็นเวลา1หรือ2ปีที่เราต้องอยู่อย่างประหยัดประหยัดประหยัดมากๆ และไม่ซื้อของชิ้นใหญ่เลยสักชิ้นหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำด้านหนึ่งมากเกินไป ทางเดียวที่จะทำให้ถูกต้องก็คือเดินหน้าไปและทำอีกด้านหนึ่งให้มากขึ้น เราใช้เงินมากเกินไป ตอนที่คุณรูดการ์ดคุณกำลังรูดการ์ดซื้อของที่คุณไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อ การใช้บัตรเครดิตไม่ใช่เรื่องผิดฉันก็ใช้ แต่ฉันไม่ซื้อของที่ฉันไม่มีกำลังมากพอจ่าย ถ้าคุณทำแบบนั้นคุณก็กำลังเอาเงินของวันพรุ่งนี้มาใช้ในวันนี้ แล้วเมื่อพรุ่งนี้มาถึงคุณก็จะไม่มีเงินเหลือพอคุณก็เลยยืมเงินของเดือนหน้าปีหน้าเดือนหน้าแล้วก็ปีหน้าคือเราก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันเป็นเหมือนคนอื่นๆที่คิดว่าเราต้องมีทุกอย่างในตอนนี้จนรอไม่ไหวแล้ว แล้วหลังจากนั้นเพราะว่าเราดันใช้เงินนั้นไปแล้วจากนั้นเราก็มาถึงจุดที่จะต้องใช้เวลา1หรือ2ปีที่เราจะไม่ซื้อของชิ้นใหญ่เลย ซึ่งมันก็สมควรแล้ว และคุณบางคนก็สมควรทำแบบนั้นเหมือนกัน เรื่องนี้จะสนุกมากจนฉันแทบจะทนไม่ไหวฉันบอกได้เลย ก็ไม่รู้นะ ฉันก็ไม่รู้นะอาจารย์ฉันอาจจะเล่าเรื่องให้คุณฟัง30นาทีแล้วก็ไปนั่ง เห็นไหมเราจะต้องมีท่าทีแบบนั้นฉันทำให้ตัวเองมีปัญหายุ่งเหยิงไปหมด แล้วมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะไม่ดิ้นรนอะไรเลยเพื่อจะช่วยให้ฉันผ่านเรื่องพวกนี้ไปให้ได้พวกเราต่างก็อยากได้ปาฏิหาริย์จากพระเจ้าที่จะช่วยแก้ไขทุกอย่างที่เราได้ทำลงไปแต่ฉันบอกได้เลยส่วนใหญ่พระเจ้าเองก็จะไม่ทำอะไรแบบนั้นให้คุณหรอกนะบางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นบ้างแต่ส่วนใหญ่พระองค์จะให้คุณต้องก้าวผ่านมันไปด้วยตัวเองเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนั้นเราก็ไม่มีวันได้เรียนรู้แล้วเราก็จะกลับไปทำอะไรที่โง่เขลาแบบนั้นซ้ำๆอีก เพราะฉะนั้นเราต้องเลิกหนี เรามาดูในพระคัมภีร์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่วิ่งหนีบ้าง กิจการบทที่7ข้อ20พระเจ้าสอนตรงนี้ให้ฉันในช่วงปี 90 ซึ่งฉันหยิบมาสอนทุกๆ 2-3 ปี แล้วนี่ก็ผ่านไป 2-3 ปีแล้วจากที่ฉันเคยสอนเรื่องนี้แล้วฉันก็อยากได้ยินตัวเองสอนอีกครั้งในคืนนี้ ฉันมักจะบอกว่าถ้าคุณไม่อยากฟังฉันก็จะเทศให้ตัวเองฟัง กิจการบทที่7ข้อ20คราวนั้นโมเสสเกิดมา มีรูปร่างงดงามเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เขาจึงได้เลี้ยงไว้ในบ้านบิดาจนครบ3 เดือนและเมื่อลูกอ่อนคนนั้นถูกทิ้ง ไว้นอกบ้านแล้วราชธิดาของฟาโรห์จึงรับมาเลี้ยงไว้ ต่างบุตรของตน พระราชาที่โหดร้ายได้ออกคำสั่งให้ฆ่าเด็กทารกเพศชายให้หมด แต่พ่อแม่ของโมเสสซ่อนเขาไว้ พระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับโมเสส ฝ่ายโมเสสจึงได้รับการสอนในวิชาการทุกอย่างของชาวอียิปต์มีสมรรถภาพในการพูดและกิจการต่างๆแต่ครั้นโมเสสมีอายุย่างเข้า 40 ปีก็นึกอยากจะไปเยี่ยมญาติพี่น้องของตนคือชนชาติอิสราเอลเพื่อจะช่วยเขาและดูแลพวกเขาโมเสสมีจิตใจที่ดีเขาอยากจะช่วยคนอื่น เมื่อท่านได้เห็นคนหนึ่งถูกข่มเหง จึงเข้าไปช่วยโดยฆ่าชาวอียิปต์ซึ่งเป็นผู้กดขี่นั้นเป็นการแก้แค้น ฉันอยากจะหยุดตรงนี้ก่อนว่าพระเจ้าไม่เคยบอกให้เขาทำอย่างนั้น เขาทำอย่างนั้นลงไปด้วยตัวเขาเอง เขาอยากช่วยคนอื่น เขาอยากเห็นคนที่เจ็บปวดได้รับการช่วยเหลือ แต่เขาไม่รอที่จะทำด้วยวิธีการของพระเจ้าและในเวลาของพระเจ้า พระเจ้าทรงเรียกเขา แต่พระองค์ต้องจัดการกับจุดบกพร่องในชีวิตเขาก่อน ถ้าคุณไม่รู้ว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไรแล้วก็คุณจะต้องเรียนรู้ จุดบกพร่องไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจหรือเป็นคำที่น่ากลัว จุดบกพร่องที่อยู่ในที่ที่ถูกต้องนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อาเมนไหม มี5คนที่เข้าใจที่ฉันพูด ฉันอาจจะได้เสียงตอบรับมากกว่านี้ถ้าฉันเทศเรื่องปาฏิหาริย์แต่ฉันจะช่วยคุณ ฉันจะเทศเรื่องที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตได้ภายใน1เดือนนับจากวันที่จุดบกพร่องทุกอย่างถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว อาเมนไหม <laughs> ขอบคุณ ข้อ 25 ฉันชอบมาก ด้วยคาดว่าญาติพี่น้องคงเข้าใจว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเขาให้รอด ด้วยมือของตน ช่วยเหลือพวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะยอมรับเขา แต่เขาหาเข้าใจดังนั้นไม่ <laughs> ฉันจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่พระเจ้าทรงเรียกฉัน ในปี 1976 ให้มาทำงานที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ ฉันคาดหวังให้ทุกคนดีใจกับฉันและให้กำลังใจฉัน ฉันหวังว่าพวกเขาจะเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเรียกให้ฉันมาช่วยเหลือพวกเขา แต่มีปัญหาเดียวคือพวกเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉัน พวกเขาไม่ได้มีความสุขกับฉัน พวกเขาไม่เข้าใจ ทำให้ฉันเจ็บปวดมากมากมากสุดๆ แต่ฉันก็ยังยืนอยู่ที่นี่ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้น ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีถึงจะเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า ฉันบอกว่าทุกอย่างไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีถึงจะเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า เราต่างต้องการชีวิตใหม่ แต่ฉันอยากจะบอกว่าวันศุกร์มาถึงก่อนวันอาทิตย์ นั่นหมายถึงไม่มีชีวิตใหม่แน่นอนหากปราศจากการตรึงที่กางเขน และชื่อเสียงของฉันต้องถูกตรึงกางเขนในช่วงนั้น ฉันจำเป็นต้องเอาชื่อเสียงของฉันไปตรึงไว้บนกางเขนพร้อมกับพระเยซู และต้องตายจากการสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับฉัน แล้วมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หินสุดๆเลย แต่เราจะไม่ได้รู้เลยว่าอิสระคืออะไร จนกว่าเราจะมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตเราว่าเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อให้คนอื่นประทับใจอีกต่อไป คุณได้ยินที่ฉันพูดไหม เราจะไม่รู้เลยว่าเสรีภาพคืออะไร จนกว่าเราจะมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตที่เราจะไม่ต้องทำอะไรเพื่อสร้างความประทับใจ ให้คนอื่น นั่นคือเมื่อคุณเป็นอิสระแล้ว เมื่อคุณไม่ต้องพยายามทำอะไรเพื่อให้คนอื่นประทับใจ คุณก็ทำแค่ในสิ่งที่คุณเชื่อว่าพระเจ้า สั่งให้คุณทำ อาเมนไหม ข้อ 26 ในวันรุ่งขึ้นโมเสสได้เข้ามาพบเขาขณะวิวาทกัน ก็อยากจะให้เขากลับดีกันอีก จึงกล่าวว่าเพื่อนเอ๋ยท่านเป็นพี่น้องกันไฉนจึงทำร้ายกันเล่า ฝ่ายคนที่ข่มเหงเพื่อนนั้น จึงผลักโมเสสออกไปและกล่าวว่าใครได้ตั้งเจ้าให้เป็นผู้ครอบครอง และผู้พิพากษาพวกเราเจ้าจะฆ่าเราเสียเหมือนฆ่าชาวอียิปต์เมื่อวานนี้หรือ และตรงนี้บอกว่า เมื่อโมเสสได้ยินคำนั้นจึงหนีไป นั่นหมายถึงเขาวิ่งหนี เขาวิ่งหนี เขาเนรเทศตัวเองและเป็นคนแปลกหน้าที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินมีเดียน ซึ่งปรากฏว่าเป็นถิ่นทุรกันดาร นั่นแปลว่าเขาหนีออกจากเมืองเอลปาโซ ออกไปอาศัยอยู่ในที่ห่างไกลออกไปถึง300 ไมล์ในทะเลทราย ที่ที่ไม่มีอะไรเลย และที่นั่นเองเขาก็ได้พบผู้หญิงคนหนึ่ง เขาแต่งงานและมีลูก2 คน เขามีลูกชาย2 คน และอาศัยอยู่ที่นั่น 40 ปี และในพระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึงรายละเอียด ในตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วง 40 ปีนั้น เพราะว่าบางครั้งที่พระเจ้าทรงสร้างอะไรบางอย่างในตัวเรา มันเป็นเรื่องส่วนตัวและวุ่นวายเกินไปที่จะให้คนอื่นมารับรู้ อาเมนไหม แต่อย่างไรก็ตาม หลังจาก 40 ปีผ่านไป พระคัมภีร์ก็บันทึกว่า โมเสสเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนและอ่อนโยนที่สุดบนโลกนี้ และที่ตลกกว่านั้นก็คือโมเสสเป็นคนเขียนตรงนั้นด้วยตัวเขาเอง ฉะนั้นฉันยังไม่เข้าใจหรอกว่าคุณจะสุภาพและอ่อนโยนจนคุณบอกว่าตัวเองสุภาพและอ่อนโยนได้ยังไง แต่ในจุดนั้นพระเจ้าเรียกให้เขาทำในสิ่งที่ตัวเขาพยายามทำเมื่อ 40 ปีก่อน และตอนนี้เขาก็ไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว จนในที่สุดพระเจ้าต้องบังคับให้เขาไป แต่ฉันอยากให้คุณดูบางอย่างที่ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องประหลาดจริงๆ ข้อ 30 ครั้นล่วงไปได้ 40 ปีทูตองค์หนึ่งของพระเจ้ามาปรากฏ แก่โมเสสในเปลวไฟที่พุ่มไม้ในถิ่นทุรกันดารแห่งเขาซีนาย เมื่อโมเสสเห็นก็ประหลาดใจด้วยเรื่องนิมิตนั้น ครั้นเข้าไปดูใกล้ๆก็มีพระสุรเสียงของพระเจ้าตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเจ้าคือพระเจ้าของอับราฮัมของอิสอัค และของยาโคบโมเสสจึงกลัวจนตัวสั่นไม่อาจมองดูฝ่ายพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงถอดรองเท้าออกเสียเถิดเพราะที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ฟังนะ แท้จริงเราได้เห็นความทุกข์ของชนชาติของเราที่อยู่ในประเทศอียิปต์แล้วและเราได้ยินเสียงคร่ำครวญของเขาเราจึงลงมาเพื่อจะได้ช่วยเขาให้รอดมาเถิดเราจะให้เจ้าไปยังประเทศอียิปต์ นี่เป็นประเด็นที่ฉันอยากจะบอกฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็น ว่าอะไรที่คุณวิ่งหนีมัน ฉันไม่สน ว่าคุณหลบมากี่ปีแต่ไม่ช้าก็เร็วคุณจะต้องกลับไป และเผชิญหน้ากับมันและจัดการกับมันในเรื่องนั้นจัดการกับปัญหานั้นที่คุณ หนีมา เพราะถ้าคุณไม่ทำอย่างนั้น มันจะกลายเป็นสิ่งที่คอยรังควานอนาคตของคุณมันจะรบกวนคุณมันจะทรมานคุณเป็นสิ่งที่มารซาตานจะใช้ต่อสู้คุณ พระเจ้าอยากให้เราเผชิญหน้ากับปัญหา และก้าวผ่านมันไป พระเจ้าไม่เคยบอกให้โมเสสหนีไปจากอียิปต์โมเสสหนีเอง เขาได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับถิ่นทุรกันดารมันต้องใช้เวลาถึง40ปีแต่ใครจะบอกได้ว่าเขาอาจจะเรียนรู้ได้เร็วกว่านี้ถ้าเขายังอยู่ที่อียิปต์ พระเจ้าไม่ได้เรียกให้เราหนี ฉันไม่รู้ว่าคุณสังเกตหรือเปล่าแต่ในพระคัมภีร์พระเจ้าประทานยุทธภัณฑ์ให้กับเรา ในเอเฟซัสบทที่6พระองค์ประทานยุทธภัณฑ์ให้กับเราและทุกอย่างทุกอย่างนั้นเพื่อป้องกันด้านหน้าไม่มียุทธภัณฑ์ที่ป้องกันด้านหลัง นั่นเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้คุณวิ่งหนีอะไรทั้งสิ้นพระองค์ไม่คิดว่าจะต้องปกป้องด้านหลังของคุณนะ พระองค์ประทานทุกสิ่งที่คุณต้องการสำหรับปกป้องด้านหน้าเอาความจริงคาดเอวเอาความชอบธรรมเป็นทับทรวงเครื่องป้องกันอกรองเท้าแห่งสันติสุขพระแสงโล่แห่งความเชื่อและพระองค์ต้องการให้คุณออกไปเหมือนกองทัพของพระเจ้าและบอกว่าฉันจะไม่กลัวฉันจะไม่วิ่งหนี เราจะต้องเป็นเหมือนดาวิดน้อยๆเป็นคนเลี้ยงแกะหนุ่มเมื่อไม่มีใครต้องการสู้กับยักษ์โกลิอัท ซึ่งดาวิดเองก็รู้สึกอาย เขารู้สึกอายที่กองทัพอิสราเอลได้แสดงความขี้ขลาด ต่อหน้ายักษ์ตนนี้ เขาบอกโกลิอัทว่าเจ้าคือใครเล่าจึงมาท้าทายกองทัพของพระเจ้าอยู่ เขารู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา เขาออกไปพร้อมกับถือสลิง และหิน5ก้อน แล้วก็ฆ่ายักษ์แต่ฉันชอบสิ่งที่พระคัมภีร์ได้สอน โกลิอัทเอาแต่พูดแย่ๆกับดาวิด ส่วนดาวิดก็ออกพระนาม พระเจ้าอย่างเดียวท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยดาบด้วยหอกด้วยหอกซัดแต่ข้าพเจ้ามาหาท่านในนามแห่งพระเจ้าจอมโยธาในวันนี้ข้าพเจ้าจะตัดศีรษะของท่านเสียและในวันนี้ข้าพเจ้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศ เพราะข้าพเจ้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธาเขาเป็นแค่เด็กหนุ่มที่ดุดันเป็นเด็กเลี้ยงแกะไม่ได้เป็นคนมีอายุแค่มีอายุมากกว่าวัยรุ่นนิดเดียว แต่เขารู้จักพระเจ้าของเขา และเมื่อไหร่ที่เรารู้จักพระเจ้าของเราเราก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีอะไรอีกเรารู้ว่าเราจะเผชิญสิ่งต่างๆได้เราปะทะมันได้และเราเอาชนะมันได้ พระคัมภีร์บอกอีกว่าดาวิด มองที่โกลิอัทแล้วเขาก็วิ่งอย่างรวดเร็วไปที่สนามรบเขาไม่ได้วิ่งหนีเขาวิ่งตรงไปยังการต่อสู้ บางครั้งเรามัวแต่คิดจนหัวแทบระเบิด เรามองดูโกลิอัทนานเกินไปจนทำให้เราหัวหด แล้วเราก็วิ่งหนีเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในฝ่ายวิญญาณ ให้เรารู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรแล้วก็ไปลงมือซะ อาเมนไหม เขาวิ่งหนีจากอะไร เขาวิ่งหนีจากการถูกเข้าใจผิดไม่มีใครชอบหรอกเราต่างก็อยากให้มีคนเข้าใจ โดยเฉพาะผู้หญิงเราต้องการให้คนมาเข้าใจ และบางครั้งเมื่อถึงวันนั้นของเดือนเวลาที่พวกเธอทำตัวแปลกๆพวกเธออยากให้คนอื่นเข้าใจและคงไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะเข้าใจจริงๆ แต่ฉันบอกสามีฉันบอกว่า ฉันไม่สนว่าคุณจะเข้าใจฉันหรือเปล่าแค่บอกว่าคุณเข้าใจ ตอนนี้คุณอาจจะโกหกนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร แค่ขอให้คุณโอบฉันไว้แล้วบอกว่าที่รักผมเข้าใจ มันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากถ้าฉันคิดว่าเขาเข้าใจแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจคุณจะรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมเวลาที่คนอื่นบอกว่าฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ โมเสสคิดว่าพวกเขาจะเข้าใจแต่ไม่เลย เขาวิ่งหนีจากคนที่ปฏิเสธความช่วยเหลือจากเขากลุ่มคนที่เขาจะไปเป็นผู้นำเขาวิ่งหนีการเผชิญหน้าจากผู้มีอำนาจ เขาไม่อยากเผชิญหน้า กับฟาโรห์เขาไม่อยากเผชิญหน้า กับผู้มีอำนาจในพระราชวังมีผู้คนหลายต่อหลายคนกลัวผู้ที่มีอำนาจ เราจะต้องไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าพระเจ้า ทรงอยู่กับเรา ทีนี้ มันก็จะมีบ้างที่เราควรจะปลีกตัวไปจากอะไรบางอย่าง มันก็มีบางครั้งที่เราต้องวิ่งไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่ควรเป็นการตัดสินใจของเราเองมันควรเป็นเพราะพระเจ้าตรัสให้เราทำและสิ่งที่เราทำคือเรากลับหนีไปจากที่ที่พระเจ้าต้องการให้เราอยู่แล้วก็ไปอยู่ในที่ที่พระเจ้าอยากให้เราออกมา อาเมนไหม คือเป็นไงเป็นกันฉันจะไม่ทนกับผู้ชายที่ฉันแต่งงานด้วยอีกต่อไปฉันจะไปจากที่นี่ ในทางกลับกันอาจจะมีผู้หญิงบางคนที่ยอมให้ผู้ชายตบตีทำร้ายร่างกายและทำร้ายลูกๆนาน 25 ปี และเธอก็ไม่ยอมไปไหนเลย พระเจ้าไม่ได้เรียกให้เราถูกตบตีถูกทำร้ายและอยู่กับที่ปล่อยให้ลูกๆถูกทำร้าย นั่นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อคุณ คุณต้องลุกขึ้นและเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆและพูดว่าฉันจะไม่ยอมถูกกระทำแบบนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้ลูกของฉันถูกกระทำแบบนี้อีกต่อไป อย่าปล่อยให้คนอื่นมาทำให้คุณคิดว่าคุณไม่มีค่ากับการที่เขาทำไม่ดีต่อคุณ อย่าประเมินคุณค่าในตัวคุณจากการที่คนอื่นปฏิบัติกับคุณแต่ให้ประเมินคุณค่าและราคาของคุณโดยพระวจนะของพระเจ้าที่กล่าวถึงคุณ เอาล่ะฉันอยากจะย้ำกับคุณว่าคุณไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเลย คุณอาจจะรู้สึกกลัวแต่คุณไม่จำเป็นต้องกลัวสองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน เราสามารถกล้าหาญเข้มแข็งและรับมือกับอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเราเพราะว่าพระเจ้าทรงสัญญาว่าไม่มีการทดลองใดที่หนักเกินที่เราจะรับไหว
หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ 053-703-881
อย่าได้ทำอะไรก็ตาม ที่คุณไม่มีสันติสุขกับมันแต่แค่เพราะใครๆเขาก็ทำกัน ฉันจะไปพูดให้คนฝั่งนู้นฟังด้วย อย่า <laughs> นี่ฉันจริงจังนะอย่าได้ทำอะไรก็ตามที่คุณไม่มีสันติสุขส่วนตัวที่จะทำมัน ผ่านทางพันธกิจ Hand of Hope เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งฝ่ายร่างกายและจิตใจ เพียงเราแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์ให้แก่คนทั้งโลก การถวายของคุณวันนี้ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของใครบางคนได้ท่านสามารถเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยหรือให้คนได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อสอบถามเราได้ที่ 053-703-881 หรือแฟนเพจของเรา JMM Thailand
คุณมีความหมายกับพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์ มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ jmmthailand.net ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์